สวัสดีทุกคนมาพบกับสาวยูอีกแล้ว วันนี้สาวยูก็ได้เห็ดนะจ๊ะ เลาะมาตั้งนาน ได้เห็ดดอกน้อยๆดอกน้อยๆดอกน้อยๆเราก็เอา เพราะว่า ถ้าเราไม่เอามันก็จะบาน ก็จะบานนะ เอฟ ซี เสียดายเนาะเราต้องเอามันจ้ะ เป็นเห็ดปวกที่น้อย ไม่ใช่เห็ดปวกดอกใหญ่อะไรนะจ๊ะ ไม่เหมือนทางฝั่งไทย โอ้ วันนี้มีแดดนะ เห็ดปวกก็เอาอยู่ที่สวน ไม่ได้ไปหาอันนั้น กลัวหลงป่า เกิดอยู่ที่สวนพี่สาว กำลังออกเลย เพื่อนเพื่อน เขาไม่ให้ใช้มีดหรือว่าของมีคมนะ เอฟ ซี เอาเห็ดนะเพราะว่าปีหน้ามันจะไม่เกิดอีก มันก็จะย้ายไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราเอา เอาไม้ มา เอาเนี่ย มา อ่าค่อยสับเอาเนี่ย ปีหน้ามันก็จะเกิดที่เดิม นะจ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะ หมดแล้วปะ น่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้วแหละ เอฟ ซี นี่ไง เห็ดสาวยู ยังพอได้อยู่นะ เอฟ ซี เนาะ พอได้อ้อพอได้ปุ่นจ้ะ ไม่เยอะไม่แยะแต่ก็ได้ นะ เอฟ ซี โอเค บ๊ายบาย ผมจะทำคลิปสั้นๆ ยุงเยอะมากๆ เอฟ ซี นะพบกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณมากๆจ้า